ครับ ครับนี่ครับพี่น้อง กล้วยที่ผมปลูกเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ประมาณปี4เดือน5เดือนนี่แหละ ปลูกไว้หลังบ้านนะครับก็ไว้ปลูกไว้ให้แม่ใส่ใบตองซื่อนะ บ่ได้คิดว่าจะได้กินหน่วยมันนะ ไว้ใส่ตองยามหมกปลาหมกหยังนะครับ บัดนี้มันออกได้ฮอดหน่วยไหมครับพี่น้อง เขี้ยวบักใหญ่ครับ หน่วยบักใหญ่งาม ได้ผลเกินคาดนะครับ ผู้ใดก็ไปลองใส่เบิ่งนะครับสูตรนี้ เวลาจะหมกนั่นหมกนี่เฮาบ่ได้ไปหาตองไก่นะ ได้กินฮอดกล้วย เขี้ยวบักใหญ่ครับ ถือฮอดหน่วยกล้วย สดๆครับ ปลอดสารพิษ อยากให้เบิ่งวีนี่ ถือกล้วยวะ นะ ใหญ่ครับ เบิ่ง ได้ความภาคภูมิใจเลยครับ ได้ใช้ประโยชน์เราก็ได้ความภาคภูมิใจพร้อมนะ นี่ครับ ถ้าแม่นอยู่กรุงเทพก็ หวีละ บ่ต่ำกว่า60ถ้าอยู่อังกฤษบ่ต่ำกว่า 900ผมเป็นคนบ่โพดนะ นี่ งามขนาดครับพี่น้อง ตัดออกกัน ว่าคิดว่าจะได้กินหน่วยเนาะ เวลาเราใส่ใบตองเราก็ไปย่างไปตัดเอาอยู่หลังบ้าน แต่ผลลัพธ์ คือได้กล้วยพร้อมนะ เป็นสองเขี้ยแล้วครับ ปลูกไว้ก่อเดียว เลยขยายมาเห็นป่ะนะ ขยายหนอมาถ่ายเบิ่งนะ เห็นป่ะ หนอมาผมขยายออกมาอีก เรื่องว่าจะได้จักหวี จักหวีละ
กล้วยแฝด
ห้า ปาดมีแต่หวีบักใหญ่ครับ หก เจ็ด แปด เก้า 10นี่ยี่หน่อย อ่ะ ครับเป็นไงครับผลงานของผม สวยงามไหมครับ พี่น้อง ภาคภูมิใจเลยครับ ถึงมันจะเป็นกล้วยแต่ว่าเขาปลูกนะ นี่หวีบักใหญ่ ครับผู้ใดก็เอาไปใส่เด้อครับวิธีของผมปลูกไว้ใส่ใบตอง ผลประโยชน์ก็ได้กินกล้วยได้หยังนำนะ อนาคต เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ